ใส่ลงคลิปใส่นะ
ไก่ยังไม่ได้มาเลย
เอามาดิ
ยัง สวัสดีครับ นี่ครับหากินได้ไปครับวันนี้
สวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ตกปลาสลิดครับจะได้เรื่องมั้งไม่รู้
เยอะครับสลิดเยอะ
เยอะเปล่า โม้เปล่า
นิดหน่อย นิดหน่อยวะ
คนนี้โม้คนเดียวครับ
นี่ครับ ตอดอยู่
เราจะไม่เนี่ย
ไม่เห็นทุนจมนะ
กำลังดึงเดี๋ยว
เฮ้ยดึงแล้ววะเฮ้ยนี่เอาดิ นี่ครับได้มาตัวแล้วครับ
ครับผม
ได้ละนี่ว้าวได้ละนี่
นี่ ไซส์นี้ครับ
ผมลงมั่ง ลงมาสิ
เมื่อวานแม่งติด เมื่อวานแม่งจบ
เดี๋ยวเกี่ยวเยอะครับ
เห็นตัวเล็กขนาดนี้
เกี่ยวเยอะ หนังไก่ย่างเลยเนี่ย เกี่ยวยักษ์ที่ผายนะ
สั่ง โยนก่อน
ครับเบ็ดตัวนิด
เอาปลาร้าเรียกเหรอ เอาปลาร้าเรียกเหรอ
เบ็ดตัวเล็กนิดเดียวครับเบ็ดหัวหนึ่งตัวนี้ตึงครับ จะเกี่ยวได้ไหมเนี่ย ปากเล็กมากครับ
เนิร์ดถือ
ไปไปไป
เกี่ยวยากที่ไหนเนี่ย
เม็ดมันตื้น ไม่จม
เกี่ยวมากก็ไม่ได้ก็ไม่กิน
ใช่เกี่ยวเยอะเยอะไปก็ไม่ได้
เกี่ยวเยอะไปก็ไม่กินครับ ไม่ใช่ไม่กินกินแต่มันเข้าปากไปได้ปากมันป้อย เดี๋ยวยักษ์ที่หาย
ยังไม่ตายเลยมันเพราะต้องถ่วง หาตะกั่วคิดไม่เจอ
กูหมดแล้วมั้ง
ตอดอยู่เนี่ยลุกไม่ยอมตั้งเดี๋ยว ตอดไปแล้วนะ
เป็นเรื่องแล้วอ่ะ
นี่ โหตอดเยอะวะ
ขอเลยครับ นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
เฮ้ย
ขอเลยครับไหนเข้านะเข้า
เอาไป
เฮ้ยได้แล้วครับไหนน้อยเอาตัวลิงมาใส่นี่ ทางเขียวนี่
เดี๋ยว
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ จับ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 ดูดิอ่ะ
เนื้อถือกัน
จับโชว์เนื้อจับเลยเอ้ย
กลัวปลา
เนื้อถือ
ได้แล้วครับ
เอาแล้วตอดแล้ว
อ่ะครับเดี๋ยวพาน้อยเก็บครับ
ตอดแล้วตอดแล้ว มา
เดี๋ยวนี้พาดูดิดูดิ นี่โอ้โหตัวใหญ่ดีครับเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ วัดนิดเดียว
ปากนิดเดียวดูปากจู เกิดเล็กเก็บยากแกะยากเลย กลืนปะ
เอาขี้มาปะ
กลืนปะ
ไม่เกิน
ที่แกะมันเดี๋ยวมาอีกวะ
แล้วถ่ายทางนู้นหน่อย
โอ้ปลาอะไรวะ หมดแล้วมั้ง
เฮ้ยเนิร์ดดึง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 อีกดึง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 อีก
เฮ้ยติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้ว เออครับเดินเดินนะครับพันเออ
ผ่านเนิร์ดผ่านเนิร์ด
นี่ครับ ดึงกันมาเร็วเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
นี่
เอาละครับ
ผ่านเนิร์ด
สุดยอดครับพันเนิร์ดครับพันเนิร์ดชนนิ้วนี่ครับนิ้วโป้งนี่ครับ
เยี่ยมหน่อยเยี่ยม ไม่
ดึงครับ พาเด็กน้อยมา ดูตกปลาด้วยครับ นี่ครับ เด็กน้อยมาดูตกปลา ดูคลิปครับ ลงน้ำเปล่า ลงน้ำเปล่า ดูฟังครับ
เฮ้ย
นี่
โอ้ย จับไว้
จับจับจับ
เฮ้ย เนี่ยท่านนี่
แล้ว
นี่ครับ
ตรงที่ต้องถ่วงถ่วง
นี่โอ้โหครับ
ครับ
นี่ครับนี่ครับสุดยอดครับจุ่มจุ่มครับตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่ว่ะ
ครับ
ใหญ่ใหญ่ครับ
นี่ พอลงไปปุ๊บ
นั่งข้างบนก็คิดว่าแบบร้อนว่ะ
นี่ครับ
ร้อนร้อน เออนี่ครับ นี่ครับจุ๊บเดี๋ยวครับทุนจมเนี่ยเดี๋ยว ญาติปลดปลาครับ
ดูยังไง
ประชังแล้วครับบวกกันหน่อยน้อย ชังไว้ให้บวกกันได้
วันนี้ครับ นี่ครับ
โอ้โหกืนน้อย
นั่นแหละ
นี่ครับ
ชอบ
โอ้ดะ
เอาไปคิดมัน
โอ้ โอ้ดันครับ โอ้ดะ โหดจัด
โหดจัด
โหดจัดโหดจัด เดี๋ยวเดี๋ยวก็ขึ้น
โอ้ดันกำนุนน้อง ลงไปปุ๊บมันลากไป
มากเลยนะเห็นไหม
ใหญ่
เดี๋ยวคู่ครับนี่ครับ ใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเกี่ยวเยอะครับ
โหนะ มูฟแล้ววัด
ดึงมาเลยดึงมาดิ
มาเลย
ดึงมาเลยยกยกยกเร็วได้ครับ
เอ้ย
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
นี่โอ้โห
แบกถึงขี้เลยเพาะขี้เลย
เอาไงดีวะนะ
นะครับ เดี๋ยวครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอหน่อยขอหน่อย
เด็กครับดีกว่า เล่นเกมครับมานี่ครับ
นี่ครับ
ใหญ่โหดไหมโหดไหม
นี่ครับนี่ครับ เอาเร็ว
เอาดึง
ดึงดึงดึงมาอีกดึงเร็วเร็วอ๋อก็ผ่านเนิร์ดเก่งนะครับผ่านเนิร์ด3นะครับ
ดึงแรง
นี่ครับ
ผ่านเนิร์ดครับ
นี
ครับนี่ค่รับโหดจัดครับ
โหดจัด
ไม่โอด
นี่
โหดจัด
ไม่โอด
ไม่โหดไม่โหด
ไม่โหดไม่โหดไม่โหด
ผ่านเนิร์ด3นะครับโอ้โหตัวนี้ตัวโตเนี่ย
จังจัง
แล้วส่วนตะกั่วให้มันหนักหน่อยเนี่ย
ใช่
แกงกลืนป่ะ
ตื้อนั่น
เนื้อได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
อีกตัวนะครับ กินกลืนตลอดครับ
ถ่ายช่วยถ่าย
น้อยน้อยน้อยเดิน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 ดึงดิดึงดิดึงดิ
เดี๋ยวดึงอีก
ห้าตัวผ่านไป
เออเดินเดินคนมาดิ
ดึงเร็วๆดึงยาวมา
ครับโอ้โหครับ
ห้าตัวผ่านไป
ทุ่นจมไปเลย
นี่
โอ้โหนี่ครับ
ตัวที่ห้า
ผันเลยครับผันเนิบ
โอ้ โห แกะอย่างเดียวไม่ได้ตกเลยนะครับ
น้อยไม่ตกแล้วพัน ผันได้เป็นไงครับรู้สึกเป็นไงครับโหร้อนไหมครับ
มาอีกแล้วครับ
หนึ่งถ่ายคลิปอย่างเดียวครับ
วันนี้มาดู ใหญ่
ไม่เอาไก่ มาเลยมาปะเนี่ย
เอาน้องมาเล่นน้
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่ว่ะ
เฮ้ยเอาด้วยเฮ้ยนี่ใหญ่ครับ
ำหัวใจฟ้า
พันเนิบพันเนิบ พันเนิบได้ครับ
ใจ กลางนะน้อง
ได้เลยครับในพันเนิบครับเอ้ย
โล
เอ้ย
นี่
นี่ครับ
ไม่อ่ะตัวที่หกแล้ว
พันเนิบได้แล้วตัวที่6แล้วครับ
มาเร็ว
ป้า
บอกมาเร็ว
ใหญ่
พันเนิร์ดได้คนเดียวเลยครับวันนี้ก็6-7 ตัวแล้วครับนะ
เจ็ดตัวแล้วครับ
นี่ครับพันเนิร์ด
เจดวงค่ะ
นั่งวัดเฉยๆครับ
ดึง
โอ้ยเบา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 เอาครับมา นี่ครับได้ครับพันเนิร์ดครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ
อุ้ยเจ็บ
นี่ครับดึงมาครับดูดิโชว์ดิโชว์ดิ
มาอีกแล้วครับ นี่
ดีขาเจ็บเลย
สลิดสลิด
สลิดสลิดสลิด ของนั้นก็วิ่งนะ
เหยื่อหมดแล้วมั้ง
ยัง
อ่ะไปก่อน
แล้วใจจัง ปะ
ไม่เด้งว่ะของนั้น
ไปตัว ได้จังมา ไปตัว
ก็ไม่ได้วัด
ทำไม ใจจังมา ปะ
มูปเนิร์ด อยู่
เอาแล้วอยู่ครับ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 
เห็นไหม นี่ อยู่
คุณได้ตัวที่เก้า
ครับ
ดับนะ
นั่งวัดธรรมดาครับ กินได้ปะ
ดูฟองดูฟองนู้นน่ะ
ไม่ลึกไม่ลึก
เอ๊ะฟองของคิดนี่หว่า
ของลุงชิดเลยดิลุงชิดอยู่ไหนอะ
อันไหนวะ
โอ้โห
เอาดิดิวัดเลยโอ้ยเลยนี่
เดี๋ยวพัดได้ลูกเอ้ยติดว่ะไอ้จวยไป
เอาละครับ
จิ๋วว่ะ
เร็วๆ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวหาถุงใส่แล้ว
ครับครับได้ครับ
แล้ว
มาลุงแกะให้
โคตรโหดเลยครับโคตรโหดเลยครับ
โหดว่ามานี่
ไม่หมดละ
ไม่โหดไม่โหดมานี่ลุงแกะให้
นี่ครับนี่ครับ
เหยื่อยังไม่หมด
เยี่ยมเยี่ยม
ขอ
ขอ เดี๋ยวลุงใส่ถุงให้
เด็กอยากโตครับเด็ก
ยอมแล้ว
เด็กอยากโตครับเด็กเด็กอยากโตครับได้หนึ่งตัวนะครับเด็กๆครับ
ไม่ยอม
โอ้โห
ก็รอให้ทุ่นจม
เฮ้
เฮ้ย
ย
แล้ว
นี่ครับได้แล้ว
นี่โคเดนดังเองก็ดูให้
โคตรโหดเลยไง
จม
โคตรโหดวะ
ไม่โอด
แต่ไม่ได้ตัวเบ็ดเล็กเดี๋ยวเบ็ดเข้าปากอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอได้กินครับเอาแล้วครับ เด็กๆพาเด็กๆมาตกครับ ดีกว่าอยู่บ้านเล่นเกม อ้าว โอ้โหสุดยอดจริงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ใส่ได้ปะ เอาไปโดดอยู่ เฮ้ยอยู่วะ เฮ้ย ลอยข้ามหัวเลย ลอยข้ามหัวเลย
ตัวไซส์ดีว่ะไซส์นี้ว่ะตัวเล็กอ่ะเฮ้ยติดมินติดมินติดมินจัดแล้วติด
สวยสวย นี่มาครับ ติดเล็กติดเล็ก
ติดมินติดมิน ตัวดีอะ
เดี๋ยวหลุดเกือบหลุดแล้วนะ
ปากมันบางจัดเลยปลาสลิดนะครับ
ยังเห็นแล้ว
โอ้
ดรอปครับแล้วก็เด็กหมอบครับหมอบปลาครับ
จะปลาเห็น
โอ้โห
อุ้ยอด
วัดโหดโหดครับ
แอคชั่น
โหด
หลุดอะ
โหดครับโหด
เกือบแล้วเกือบแล้ว อยู่ปะเหยื่ออยู่ปะอยู่ โอ้โห
ไม่รู้ถ่ายไปทางครับเบ็ดพุ่งครับนู่นครับเด็กๆได้ตัวแล้วครับนู่น
เบ็ดพุ่งเบ็ดพุ่ง ได้
แกะไม่ได้เดี๋ยวผู้ใหญ่แกะให้
ไม่เดี๋ยวผมแกะให้
สองตัวแล้ว
ทุ่นเลย
ครับเหลงทุ่นครับ เหลงทุ่นครับเดี๋ยว เหลงทุ่นครับ อีกคนตกอีกคนเลงทุ่นครับช่วยกันเลงครับอ๋อครับเลงทุ่น
ปลาเห็นโอ้โห
เลงทุ่นเลงทุ่นครับ เลงทุ่น
เดินไกลๆหน่อย
คุณคิดครับดูก่อนนะครับ
เลงครับเลงทุ่น
เดินที่เก่า
เลงทุ่นเลงทุ่น
ลุงคิดต่อเลยนะครับ
เลงทุ่นครับ
ดูไกลๆ เกี่ยวอีกแล้วเนื้อ อึ๊บเอาว่าเอาว่ามาแล้วว่า มันชิดมาแล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดน
ตัวนี้ตัวใหญ่ว่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่ง
ปากนิดเดียวไง
ใช่ดิ
น่าติดมินติดมิน
หลุดกิน ขาด
ขาดก็
หลุดว่ะ
เป็ดอยู่นั่งไง
อยู่
เป็ดอยู่ไหน
นี่
<laughs> เป็ดขาปากเลยครับ สองตัวซ้อนเลยครับในสายครับนี่ครับ
ไปแล้วมั้ย
ผ่านเนื้อกับผ่าน ชิดครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงดังตุบไหมครับ
นะครับเท่าไหร่ครับ
ไม่บอกครับ
ไม่ได้แล้ว
ได้ปลายัง ได้แล้วได้ปลา
ได้
ได้ครับ
สองตัวบอกเลย
ฮะ
ตอนนี้ครับ ทีนี้เราก็ สรุปผลครับเรามาเก็บอุปกรณ์ครับ
ครับ
สมควรเก็บไปได้ครับ พี่พาน้อยขออยาก เก็บอุปกรณ์กันครับ
สวัสดีครับ
ยังเลย เดี๋ยวขอเวลาเก็บอุปกรณ์ครับเดี๋ยวเรามาดูปลากัน
ยอเย็น เมื่อกี้ยอเย็น หยอกหยอกหยอก
เรามาดูปลาครับอันน้อยเอาปลาขึ้นมาดูดิ
เดี๋ยว
เก็บอุปกรณ์ครับ
วางให้ดูก่อน
วันนี้มันเล่นปลาเล็กครับ วันนี้เราไม่เล่นวันนี้เล่นปลา เหยื่อนี่ครับเหยื่อ เด็ดครับ เหยื่อเด็ดครับ
ดูเดี๋ยวสิ
สูตรเด็ดเลย ไก่ย่างครับ ข้าวเหนียวสักถุงแจ๋วเลย
โอ้โห
ครับ
พอได้ครับ
น้อยครับ พอได้อยู่ครับวาง
เอาจับ
นี่ครับ
อ่า โอ้
น่าจะประมาณ 2-3 โลครับ สลิดครับ เยอะอยู่ครับ นี่ฝีมือพันเนิร์ดกับ10 กว่าตัวนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
winner ปะ winner ปะ
winner กันไหมเนี่ย
winner winner
โอ้โหครับพันน้อยก็
15 ตัวครับ
เกี่ยวเหยื่ออย่างเดียวเกี่ยวเหยื่อก็แกะปลา นี่ครับ ก็ได้ครับ
พอได้กินพอได้กิน
น่าจะได้2-3 โล ได้ ฝากครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์กลับบ้านกันครับ
ครับผมมืดแล้ว
เดี๋ยวมืดแล้วครับ เดี๋ยวต้องมาทำปลาทำเปยอีกครับ
ไปครับ
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ครับสวัสดีครับ เป็นรวมครับพอได้ครับพอได้กิน
พอได้พอได้พอได้เยี่ยมปะ